ฉากนี้กราบคารวะท่านด้วย ลูกสาวในปอปากควายณิชกานต์ดาวรุ่ง
โลโล กราบกรานทุกท่านไกลๆต้องขออภัยเสียงไม่ดีพอ อย่านายหนี ลูกนี่เลยนอ จำลูกในปอได้ปะได้ปะ เป็นตัวดีไม่มีสิทธิ์ดังต้องเล่นลายมั่งสักครั้งดีมา ใครว่าไงไม่แค บังลอนวิ่งแลอะตอแลบังละ ได้ช่องก็ต้องออกโชว์อนุมเฮนโอโหอาจามโบเชฟบะอะ คนดูอะบอกหนูหุ่นดีออกหน้าเวทีไม่มีเธอท่า ออกมาแล้วจ้องตาเป็นมันชาถ้าชอบตัวฉัน รางวัลมีมา พ่อชื่อปอลูกชื่อนอสอแป้งฟังให้แจ่มแจ้งหนูชื่อแป้งนะจ๊ะ ใหญ่โตอะเต้นโคโยตีอะหนูเต้นได้ดีไม่มีกระดาษ อย่ากลัวลูกพัวไม่มีในไลวันนี้มีหนุ่มไหมนะ พ่อปากควาย ยังไรดูเคยอยากร่วมคณะ อย่าเฉยเลยนะ ชื่อแป้งลูกสาวพ่อปอเบอร์โทรรีบขออย่ารอนะจ๊ะเรียงแถวแล้วมาถาบทามอยากได้แฟนงามยังงุมงามเงอะงา ออกมาแล้วจ้องตาเป็นมันเอ้าถ้าชอบตัวฉัน รางวัลมีมา